ดูแล้วน้ำหนักมันทำไมเท่ากันนะ
ลูกค้าบางคนเนี่ยนะเขาอยากได้ถุงเล็กๆเขาอยากได้ถุงเล็กบางคนก็อยากได้ถุงใหญ่แล้ว
ครับ
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
เฮียครับผมอยู่กับเฮียมา30 ปีผมขอถามอะไรสักหน่อยหนึ่ง
อะไรวะ
ไอ้ดินไม่ลองไม่รู้ดินเกษตรเนี่ย
อ่ะ
ถุงเล็กถุงใหญ่ผมยกดูแล้วน้ำหนักมันทำไมเท่ากันนะ
ก็ทำถุงเล็กถุงใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยนะเขาอยากได้ถุงเล็กๆเขาอยากได้ถุงเล็กบางคนก็อยากได้ถุงใหญ่แล้วก็เลยทำเป็นสองแบบไงเป็น
ครับ แล้วปริมาณในถุงอ่ะ
ก็เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันแล้วเฮียจะทำถุงเล็กถุงใหญ่ทำไมไม่ทำถุงเดียวเลยอ่ะ
อ้าวก็ตอบสนองความต้องการของตลาดไง ใครอยากได้ถุงเล็กแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะลืมพิมพ์ติดเลยนะไม่ดินไม่ลองไม่รู้ถุงเล็ก
หรือว่า ครับ
อันนี้ดินปุ๋ยไม่ลองไม่รู้ถุงใหญ่อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า
อ่ะ
ถุงมันก็เท่ากันแหละ
ปริมาณเท่ากัน
ปริมาณเท่ากัน
ราคาก็เท่ากัน
เท่ากันเป๊ะเลยเป๊ะเลยแล้วแต่ใครจะเลือกว่าถุงเล็กถุงใหญ่
โอ้โหเฮีย โอ
นี่หัวการตลาดเว้ย
้ โหนี่หัวเฮียนี่หัวดีถ้าหัวไม่ดี
สวัสดี
แล้วมึงก็รีบเข้ามาแล้วกูก็ยังไม่ได้ตบมุกอะไรกันเลยเนี่ย
ไอ้
ทำอีกนิดเดียวหาตายหาตาย หาตายเลยนะ
อีกนิดเดียวฮะนี่จะไปก็มาดีครับไม่ได้นะตายเขานั่นแหละ
อย่าคิดไปเป็นตลกนะไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ
อะ
นี่ว่าเข้าผิดมุกเหรอ
พูด เฮีย
ไอ้นี่
ยังไม่ได้ตบมุกเหรอ
เกือบจะหาแล้วหาแล้วเกือบจะหาแล้ว
ยัง
วันนี้ถอยไปใหม่ไหม
ไม่ต้องแล้วหมดแล้ว
เล่นใหม่อะไรย้อนดิ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อะไรวะตลกย้อนสอนไม่ได้
ไม่ต้องย้อนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
มาเด็ก
อุ้ย
อ่ะ
อุปรากรจีนอีก2 วันวันเกิดอ้วเป็นคงจริงมาหากิน
มาหากินอยู่ที่เมืองไทย
ที่เมืองไทย
เมื่อวานมึงก็ไม่ซื้อกู
เอา
มึงวันนั้นอะจำได้ไหมเมื่อวานนี้
จำได้
มึงมาหลอกให้กูร้องแล้วมึงก็ไม่ซื้อกู
เอา ก็ไม่รู้ก็บอกมาจะเห็นอย่างนี้ก็เลยนึกถึงวันเกิด
วันเกิด
แต่วันนี้อ้วซื้อจริงๆซื้อจริงๆเนี่ย
ซื้อจริงๆนะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวร้องเต็มๆเลยวังจังเย็ดขึ้นวังวังอังคังเย็ดลอยใหม่เลยวัง พุกแล้วก็เยกสวักเยกจักนะเยกจักนะ
เย็กจักดิ
เยกจักเย็บผ้าเลยนะ
เย็กเย็ก
วังจังก็เยกขึ้นวังถึงไหนแล้ววะมึงช่วย
วังจังอะพึ่งวังจัง
วังอังคังลบปะต่อยอังคังเย็กได้ไหมยุกอันนี้คอมนะคอมจังหวะ
เดี๋ยวเฮีย
มึงรู้ป่ะมึงอยากจะเป็นตลกมึงต้องรู้ด้วยแล้วว่าอันไหนคอมอันไหนไม่ได้อัน
อะ
ไอ้คอมไม่อยู่
ไหนได้ ไม่ใช่คอมจังหวะคอมจังหวะ
อ๋อคอมจังหวะเหรอ เอาเริ่มใหม่ดิวันจันทร์
อะ
วังจังเย็กครึ่งวังวังอังคังเย็กไหลมายุก
แล้ววันอาทิตย์ร้องวันไหนเนี่ย
วังพุกวัง วันอาทิตย์มึงจะข้ามที่กูลืม ไอ้นี่มันเป็นตลกยังไงวะ
เป็นตลกเอาเฮียอย่าไปต้องร้องให้ฟังแล้ว
ขัดจัง ไม่ต้องร้องมัน
เนี่ยถ้าไม่ซื้อของอะไรออกไปเลยเฮีย
เขาไม่ซื้อนะมึงไม่ต้องจัดมันก็จัดวันตายได้เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องไปไหนเลย ซื้อดินก่อน
ต้องซื้อดินก่อนเหรอ
ซื้อก่อนซื้อก่อน
ดินไม่ลองไม่รู้เพื่อเนี่ย
ถุงมีถุงเล็กถุงใหญ่เหรอ
มีถุงเล็กถุงใหญ่
เอาอยากได้ถุงเล็กอ่ะ
เอาถุงเล็กก็เท่ากับถุงใหญ่เลย20 บาท
ถุงเล็กก็
20
ถุงใหญ่
20
โอ้ยทำไมมันเท่ากันอะเฮีย
ก็ต้องเท่ากันไง
แล้วคุณภาพเป็นยังไงอ่ะ
ก็เป๊ะเลยดิถามไอ้เช่ดู
โอ้โหคุณภาพไม่ต้องห่วงเนี่ย
นี่
ทั้งดินทั้งปุ๋ยของไม่ลองไม่รู้สูตรป๋าเด่นดอกประดูเนี่ยคุณภาพแน่นเป๊ะ
ฟังเขาเลยฟังเขาเลยฟังเขาแล้วก็จำไว้เนี่ยพูดไปพูดให้ฟังเลยพูดให้ฟังเลย
เข้าใจไหม ทั้งปุ๋ยคอก
จะได้รู้ว่าคุณภาพของปุ๋ยไม่ลองไม่รู้หรือว่าดินเกษตร
แล้วก็ทั้งดินเกษตร โอ้โหสุดยอดสูตรของ
เฮ้ย
เฮียอธิบายเองดีกว่า
มึงฟังเป็นจังหวะหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฟังเป็นจังหวะ
ฟังให้มันรู้
ให้ฟังเป็นจังหวะ
มึงอะฟังให้มันเป็นจังหวะจากคนสิวะ
อ๋อได้ อธิบายใหม่
ปุ๋ยคอกไม่ลองไม่รู้สูตรป๋าเด่นดอกประดู
ใช่ เอามึงเล่นอีกมุก
เนี่ย
เล่นอีกมุก
เอาทำไม
ไม่ฟังเขาเลยเนี่ย
ฟังเป็นจังหวะ คนละมุกเหรอ
โอ้โหมันพาเขาลองมุกถ่ายหนังแล้ว
ไม่ได้แล้วมุกหนังสามจังหวะแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยว่า
ฮะ
ไอ้เช่นมึงบอกไปมึงอยู่นี่30 ปีแล้ว
ไม่ต้องห่วงทั้งดินเกษตรทั้งปุ๋ยคอกฮะ
ถุงเนี่ยอยู่ ถุงอะไรนะ
ดินนะอยู่30 ปีแล้ว
อยู่ 30 ปีแล้ว
ถุงอ่ะ
ไม่ใช่ดินถุงนี้ผมนี่อยู่ตรงนี้30 ปีแล้ว
ไม่ใช่ดินถุงนี้ขายไม่ได้30 ปีมึงพูดอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ตั้งอยู่อย่างนี้30 ปี
เมื่อกี้ลืมพูดเองนะ ถุง
มึงก็ไปแต่ตีความหมายเอาเองดิ
เนี่ย30 ปี
ธุรกิจเนี่ย 30
มันไม่ผุไม่พังเหรอ
เฮ้ยเอาไอ้ถุงนั้นขายไปแล้ว
หมายถึงธุรกิจ
ธุรกิจใน30 ปีแล้ว
เอาว่ามาดิ
ถึงป๋าเด่นดอกประดูไม่อยู่แต่แม่ตือกับเฮียสุภกิจก็ยังทำอยู่ แล้วก็ยังสินค้าคุณภาพเนี่ยทั้งดินเกษตรไม่ลองไม่รู้ทั้งปุ๋ยคอกเนี่ยคุณภาพแน่นถุงไม่ต้องห่วง
อ๋อ เหรอ
มึงไม่ต้องห่วงหรอกปลูกถั่วตัดยังขึ้นเลย
ถั่วตัด
ปลูกนี่กำแพงเพชรเขาเอาไปปลูกขยาศาสตร์กันนะ โอ้ งอกงาม
เชื่อไหมล่ะ
ไอ้นี่บ้าแล้วเนี่ย
เขาไม่บ้าหรอกคนฟังอะบ้า
ตัวมึงไม่ซื้อไงเพราะมึงหลอกเก่งไง
เอาอย่างนี้ดีกว่า
แต่ว่าพูดเรื่องจริงก็คือว่า
เอาไง
แล้วเบอร์โทรศัพท์
เอานี้ไง
เบอร์โทรศัพท์นี่ไงเนี่ย
เนี่ยมึงดูได้แหละ
ใช่หรือเปล่า
มีตาป่ะเนี่ยมีตาป่ะ
ตานี่กับตาเห็นอยู่
ไม่ใช่พี่อะมีตาป่ะเนี่ยดูเนี่ย
อ๋อ
มองได้เบอร์อะไร
เบอร์อ่ะเบอร์
เอาดิ
อ่ะ
อะไรอ่านดิ
5199990
นี่แหละเบอร์โทรศัพท์
นี่ แล้วก็
5199991
5199991
เนี่ยเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
รู้ยัง
โอเคอย่างนั้นเอาถุงใหญ่
โอเคว่าอะไรเจอกัน
เอาถุงใหญ่ถุงนึง
เอาถุงใหญ่
ฮะถุงใหญ่อะ
เอาถุงใหญ่เลย
เอาถุงใหญ่นะ
เอา20
20นะไม่แพงไม่แพงไม่แพงไม่
อย่า
เอาใส่รถแล้วใส่รถ
แพงอ่ะใส่เลยใส่เลย
โอ้ย
เอา
เฮ้ยมัน
เฮีย
หนัก
ของซื้อของขาย
ก็รู้แล้วมันไม่ได้เป็นไรบิน
เอา
เอา
เท่าไหร่อ่ะ
20เอามาเลย 20
ได้
20ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงทั้งสิ้น
พอดีไม่มีเศษ
ไม่มีเศษ
เนี่ย
เอาแบงค์พันอันนี้20 อะไรวะ
ทอน 20
20ทอน
ทอนเท่าไหร่วะ
980
980
ครับ
980
ไอ้เชษมึงมีตังค์ย่อยหรือเปล่าวะ
ไม่มีเลยครับเฮียเงินเดือนเฮียยังไม่ออกให้ผมเลย3 เดือนแล้วอ่ะ
ตังทอนว่าก็ไม่มี
อ้าว
เดี๋ยวว่ามาให้วันหลัง
ไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียเที่ยวซื้อแล้วก็ต้องได้ซื้อที่มาที่นี่ต้องไม่ผิดหวังมาที่ไม่ลองไม่รู้ดินไม่ลองไม่รู้ไม่ให้ลูกค้าผิดหวังแต่ของแม้แต่ของเดียว
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น
ถ้าจะซื้อต้องได้
ลองทำดูได้
และได้คุณภาพเนี่ย ทอนเท่าไหร่วะ
980
ไม่มีตังทอน
ทำไงเฮีย
ไม่มีทอนก็เดี๋ยวว่ามาให้
เอางี้เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าทอนเป็นของไป
ทอนเป็นของ
หรือได้เป็นของเป็นตังทอน
ทอนเป็นของ
แทนตังทอนไปนี่เอาทอน เอาดินมาถุงละ20
ถุงละ20
980
980ถ้า1,000ถุง20มันก็50ถุง ก็ต้องถอนอีก49ถุง
49ถุงเอาไปเลยเอาไป
49ถุง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮีย
เอา
เดี๋ยว
ถอนให้
ทอนยัง
ไม่เคยถอนให้ใครเลยนะนี่ถื
ทอนด้วยของอ่ะ
อว่าเลือเป็นบุญนะถือว่าเลือเป็นบุญนะ ได้ของเป็นแทนตังทอนไป
เท่าไหร่อ่ะ
49 ถุง
49 ถุงเอาไป
49 ถุง
โอ้ โห
เอานี่
โอ้โห
เอาไป
โอ้โห
เอา หลังด้วยข้างหลังด้วย
โอ้โห เฮีย
นี่เอาไป
มาโอ้โหโอ้เฮีย
ได้เท่าไหร่เลยวะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้นี่ได้10 กว่าถุง เดี๋ยว
อันนี้เอา
อ่ะ ถอนเยอะๆถอนเยอะๆถอนเยอะๆ
ทอนไป
โอ้ยเฮีย
ฮะ
ถ้าทอนอย่างเงี้ยไม่ซื้อดีกว่าไหม
มาซื้อแล้วไม่มีคืนของเราไม่รับคืนของ เราจ่ายเป็น ทอนไป
ถอนเป็นของถอนเป็นของ
เอาเป็นของ
ทอนเป็นของ
อ่ะ
อีก49ถุงนี่เพิ่งได้10 กว่าถุงเองอะ
ไอ้เหี้ย
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ โอ้
เอาไปเลย
49ถุง
ใช่
49ถุง
เอาไปเลย
โอ้
เอา
เอา
โอเค
ทองไปทองไปอย่าให้ขาดนะเว้ยเราทำธุรกิจเราไม่โกงใครอยู่แล้ว
ไม่โกงเฮียไม่โกง
ดินไม่ลองไม่รู้
ครับ
ถึงได้อยู่มาถึง
30 ปี
30 ปีและยังอยู่ตลอดไป
ใช่
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นล ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้